แม่นแล้วบ่ถือ
ถือปะท่านปะ
ผุนมันลอยไปต้องผุนผุน
บ่บ่ได้มันหนาว มันติดน้ำดำ
นี่ก็เกี่ยวเข่าออกครับเดี๋ยวมาหาป่า
หาปลาไปก้อยเลี้ยง
หาปลาไปก้อยแรง กับลุงชิดนี่หน้าลุงชิดครับน้องบอกรอด โอ้ยพ่อน่ะมีแต่เด็กหน่อยหา
โป้ยกโป้ยกโป้นะยกโป้นะ
เอายกโป้ยกโป้
อ่า ยกโป้
โอ้ยขางแถ่ขางแถ่
อ่าของแท้ของแท้
นกเจ้าสองตัวนี่หาได้กินน้ำสองตัวนี่แหละครับ
เดี๋ยวถัง
แล้วจังหวะ
ถัง
จังหวะพ่อปลา
โอ้ยพ่อน่ะ
ร้อยขึ้นก็คุบกำขึ้นมานะ
ฝีมือเด็กหน่อยเด้
ฝีมือเด็กหน่อย
ก็สามารถพิเศษเบี้ยนแบบกันว่าได้
นั่นนั่นลุงลุงลุง
โอ้ยพ่อ
เอามาเย็ดเย็ดฮึบ
เอาไปไกล
เอาแม่ขนาด
คุณเนี่ย
ได้ปะ
ได้ป่ะนั่น
ทันปะ
บ่ทัน
ได้ป่ะนั่น
บอลได้เรียนเลยเถอะบอลเดี๋ยวบอลที่เรียนแล้วแม่ น่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ น้ำคูปาก
อันนี้เป็นหน้าดงนะครับนี่มันอยู่ผุนปลามั่น
ฮะ
ตามมัน
ปลามั่นปลาอ้อย
มันสิขึ้นไปพุ่นอยู่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกตีงยกตีงบัดนี้เดี๋ยวมันขึ้นอีกจับแน่นๆไม่ต้องเอาซุ่ม
ขึ้นไปห้อมพุ่นก็เป็นดงซ้ำครับเป็น
เอาซุ่มไม่ต้องเอาซุ่ม
เป็นปลาดู
จับเพิ่มสามารถพิเศษแล้วไม่ต้องเอาซุ่ม
เออนั่งโลด
เดี๋ยวก็ขึ้นอีก
แกะให้แม่
ขึ้นไป
นี่เขาหน้าดงของแท้ครับ
ขึ้นไปดีๆเด้อ สักมันถือเด้อผู้สัก
มีแต่ปลามั่น
มีกล้องมันไม่ใช่หรอเลย
หน้าพื้นนี่สุดมูเลยครับเทิงมูเลยครับพื้นแรก
แกะให้แม่ ให้ให้เนาะ
เออเดี๋ยวจะจี้ให้แล้วนะมันเกียดสักเดียวเหมือนกัน อย่างมันเดียวนะไป
แล่นไปไสเด้อนี่
เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะจี้อยู่นี่ละ เดี๋ยวเฝ้าสักเกียดไม่ต้องซักไม่ต้องซักเดี๋ยวมันก็ขึ้นในซัก
คืนดอกเขา
โอ้ยจะได้กินก้อยป่าตัวนี่
เคยบ่ได้แน่นี่แต่มัน
มือแรง
ยันแต่บ่ได้ซะ
ติงติงเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีกนี่ข่าวซุ่มซักรถ
สิให้เอาดึงจังได
เอลซ่า <laughs>
ไป
อันนี้หน้าแม่กันครับหน้าผู้ซอยเพิ่นครับ
โคกน้องหน้าโมเดียว
ขึ้นไปพุ่นก็เป็นป้าอย่างไปเมื่อมีแต่ปลามั่นปลาอย่างลงไป
แต่ก่อนเป็นหน้าโคกเดี๋ยวนี้เป็นโคกน้องหน้าโมเดียว
นี่ดวงอาทิตย์ก็ที่ตกแล้ว
ยอดปลา แต่ก่อนนี่เป็นหน้าโคกหน้าเขื่อนเดี๋ยวนี้เป็นหน้าหนองแล้ว
ตัวนี้เป็นหน้าน้องแล้วครับทีนี้
อืม เอาละ เดี๋ยวมันจะถึง มันหาพลาดได้เดียวบางหันเนาะ เกียดเบิ้งมันปล่อยปลากวน
เด็กน้อยจับโชว์นะว่าติ
นี่สักซุ่มซุ่มสักก่อนนี่
<laughs>
เอาเบื้องมันนี่ขึ้นอีก
นะ
อย่าย่างดูติถ้าเบิ่งมันขึ้นนั่น
เดี๋ยวมันขึ้น
ก็ตัด
ถ้าเบิ่งแน่เบิ่งหมองน้ำ
บ่ถ้าไปติดพุ่นสิเมียแล้วมันค่ำแล้ว
พอกวนมันยัน
ไปติดพุ่น
เร็วๆเด้อบัดนี้ห้ามพลาดเด้อนกเจ้าสองตัวนี่
บอลบอลบอลนั่นเห็นแต่อ้าปากพี่แวบพี่แวบอยู่นั่นอย่าตี
เอา ไป
ใช่ล่ะใช่ล่ะ
แห้ง
ค่อยๆค่อยๆค่อยได้
นั่นละนั่นละ
เดี๋ยวดิเจ๊เดี๋ยว
เย็ดแนมแนมมือ
บอลแนม
เดี๋ยว
เดี๋ยวแนมตัวเออ
เห็นบ่เออนั่นละ
โอ้นกเจ้าตัวนี้มาโผดแท้ตัวแดงๆเอาเอาเอา
เอา เอา เร็ว
เอาเอาพี่พี่
เร็ว
เขาเลย
โอ้
มันมาพี่แล้ว
เร็วเย็ดงานมาเย็ด
นั่นละนั่นละ
เขาเขาเขาในเออนะขึ้นมาสูงสูงเออนั่น
พี่เขาค้างพี่บอล ได้บ่
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับโอ้
โชว์โชว์
โโโโโโชว์โชว์โชว์เล้ย
นี่โชว์โชว์ โอ เอาเย็ดเย็ดเอาบักสีทองนี่เย็ด
โอ้
โอ้ยกปูให้เลย
บาทนี่ อ่ายกโป้เลย
โอ้ย
แน่นอนแน่นอน เย็ดกับแน่นอนเดี๋ยวบักสีทองขึ้นกันเดี๋ยวเย็ดสีใส่ใส่มือ
ได้กินเรื่องเรื่องกินง่ายแล้ว แต่ว่าเอวซ่าเนี่ยบ่ได้ลงน้ำเมา
เดี๋ยวซ่าเดี๋ยวซ่าบ่ชอบ
เอวซ่าว่าท่านแข็งแรงอยู่
เดี๋ยวซ่าชอบเบิ้งซื้อบ่ชอบจับชอบเรียน เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปลองพี่
ตั้งค่าตั้งค่าดีเดี๋ยว นกสีทองไว้เขาทางปลาเขาเลยดิ
ของแก้วว่องไวแต่ว่า
ไว้ว่าท่านหอดไปว่าท่านใดนะเนาะ
บอลนะ
อันนี้นิ่งนิ่งโอ้หวาน คล่องเรื่องการจับปลา
จับปลาโดยบ่ต้องใช้ อาวุธเลยตัวนี้นกเจ้าล้วนๆ
อันที่พี่
<laughs>
อันที่พี่ไก่มากนะแกในไก่มือกับ
เออ ได้ใช้มือจับคือกัน
จับ
เออเครียดก็ได้คือกันแต่ว่ามันแฮ่งหลุดมือซื่อ
อู้
เอาละแป๊บคำ
ยะ
แต่บักสีทอง
ครับ
โปจินเลย
เดี๋ยวบักสีทองตัวนี้นะเครียดจากการนี่นะ
ป้าเฮาค่ำแล้วป้าเฮาท่าน
จะเข้า
โอ้ยกินมื้ออื่น
ที่ไปนั่นมัน
มื้ออื่นสิได้มาเกี่ยวอีกเด้ครับข้าวนี่บ่ทันแล้วเลยครับโอ้ยถ้ารถเกี่ยวก็บ่มาจักเที่ย พุ่นลงไปฮอดพุ่น
มาซอยกันเนี่ยพี่น้องมาเนี่ย
ตอนนี้ดวงอาทิตย์ตกดินแล้วครับออก
นี่บาทนะ
ลงเหมือนกลับบ้านช้าบ่ได้ครับมืดเร็วครับ เพราะว่านากับไอ้ที่บ้านน่ะอยู่คนละหม้อง อยู่ไกลกันเติบอยู่
น้ำ น้ำมัน
จอบเบิ่งหมองนี้นี่บอลแล้วมันก็ขึ้น
ขอบคุณหลายๆครับ เอายกโป้ยกโป้
ไม่กลัวมัน
ยกโป้เกต
แน่นั่น
เอ้ย